กรมดีกรมเด่น
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ทำทุกเรื่อง
ขอรับใช้
พี่น้องประชาชน
ทั้งหลายทั้งปวง
เพื่อความผาสุกของสังคมไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อยู่ที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็มีเรื่องถามไถ่ท่าน รองอธิบดีกรมฝนหลวงซึ่งตอนนี้ท่านเป็นผู้รับผิดชอบนะครับนโยบายทั้งหมด ต้องถามว่าณวันนี้ที่เราไปเปิดปฏิบัติการ แก้ปัญหาภัยแล้งที่สุรินทร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เนื่องด้วยว่า ช่วงนี้ภัยแล้งเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
คือ สุรินทร์และบุรีรัมย์แต่เดิมเนี่ยคือ ฝนไม่ตก แล้วก็ PM เยอะ
อืม
จากการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับก็ ทราบว่า จะมีความชื้นพอที่จะปฏิบัติการฝนหลวงได้ประมาณ 4-5 วัน
อื
ก็เลยสั่งย้ายเครื่องที่
ม
ระยองนะครับเป็นคาราแวน2ลำ เริ่มทำเมื่อวานนี้2รอบแล้วก็เย็นมาก็
อืม
มีฝนตกแต่ยังไม่เป็นที่พอใจ
อืม อืม
นะครับตกอยู่แถวนนดินแดง แถวแคนดงแล้วก็ แถวสุรินทร์บางส่วนแต่ส่วนใหญ่พอทำเสร็จมันไหลเข้าไปตกแถวตาพระยาบ้าง
อืม อ๋อ
สุรินทร์ก็มีแต่วันนี้ก็ได้ขึ้นปฏิบัติการตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อ
10 โมงนะครับ
อืม
คิดว่าบ่ายๆเย็นๆ ฝนคงจะตกนะครับ
อืม
ช่วงนี้ประกอบกับเราตั้งฐานอยู่ที่นครราชสีมา
อ๋อ
ช่วงนี้เขามีการฝึกคอบบ้าโก เราเลยต้อง ไม่บินตรงนั้น เรา
อ๋อ
เลยมาใช้ที่สนามบินของสุรินทร์นะครับ หลักๆก็คือจะทำที่บุรีรัมย์และสุรินทร์นี่แหละแต่ถ้าความชื้นมันไปถึงในเขตทุ่งกุลาตอน กลางๆก็จะทำนะครับไม่ใช่ว่าทำเฉพาะฝุ่น
อืม
ถ้าตรงไหนมีความชื้นสัมผัสพอ เราไปทำเนี่ยไม่ใช่ว่า อย่างกรมอุตุเขาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกอะไรต่างๆเราไม่ได้ไปเคลมนะครับต้องขอเรียน ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่ามีความชื้นฝนจะตกแต่ว่าเราไปเพิ่มกำลังเพิ่มศักยภาพก้อนเมฆ นะครับให้มันใหญ่ขึ้นให้แต่เดิมที่ตกนิดหน่อยให้มันตก ให้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เราเตรียม สารฝนหลวงพิเศษนะครับ AR23 ซึ่งความชื้นต่ำกว่า 56% เนี่ยเราก็สามารถทำได้ ได้รับความร่วมมือจากจิตอาสานะครับสำนักงานจิตอาสาท่านก็ ประสานมาก็ส่งกำลังจิตอาสามาช่วยเราในการ ขนย้าย สารฝนหลวงอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง
อืม
ครับ
ก็คือชิงความได้เปรียบต่อสภาพอากาศที่มันเอื้อ
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างที่ระยองเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมไปตรวจงานก็ได้เห็นว่ากลุ่มเมฆฝน แต่เดิมเราทำเจาะชั้นบรรยากาศเราก็ไปเติมกำลังเมฆให้มัน ตกแล้วก็ตกบังคับตกในพื้นที่นะครับซึ่ง ผลที่ได้รับก็ดีฝนตกมาก แล้วก็ตกค่อนข้างจะ หนักพอสมควรนะครับ
ครับ
ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราก็ก่อเมฆรอบๆปริมณฑลเพื่อให้ไหลเข้ามาตกในพื้นที่ชั้นใน
อ๋อในกรุงเทพเนี่ยเราก็พยายามทำฝนด้วย
ทำครับหมายถึงว่าจริงๆเราทำก่อเมฆเพื่อ
อ๋อ
support ฝุ่น
อ่า
PM 2.5 แต่ถ้า มันเมฆพัฒนาตัวสามารถทำให้ตกได้ก็บังคับให้ตกเลย
อืม ยิ่งดีเลย
ครับแล้วก็ภาคเหนือเราก็ทำอยู่แถวพิโลกนะครับแถวนครไทยก็มีฝน
อืม อืม
ได้รับรายงานมาแล้วก็แถวชัยภูมิอย่างนี้
อ่าอ่า
ได้
ก็คือสรุปตอนนี้ทำเรื่องภัยแล้งแล้วก็ภัยจาก PM 2.5
ครับ ถ้าปัจจัยไหนเข้ามาทำอันนั้นก่อนเลย
อ่า อ่า
ครับผม
ก็เนี่ยนะครับสองภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 หรือว่าเรียกฟ้าเรียกฝนให้มาตกกรมฝนหลวงก็ทำอยู่ และแม้แต่บางทีนะครับ ไฟไหม้เขาก็ขอเครื่องไปช่วยนะ
ครับ
ทำหมดเลย
ครับ พอดีเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับได้ ไปประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับทางกระทรวงทรัพย์ ก็ จะทำแผนมา ว่า ภูเขา แถวที่ว่าอยู่ในเขตกรมอุทยานอะไรต่างๆเราก็จะวางแผนแล้วก็ไปช่วย บินเพื่อดับไฟป่าสร้างความชุ่มชื้น
อืม
ไฟจะได้ไม่ไหม้ มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าอาศัยเฉพาะว่า
โอ้
กำลังคนไปดับไฟมันค่อนข้างจะเหนื่อย
อืม
เราก็จะไปช่วยในจุดนั้นด้วย
คือโปรยน้ำโปรยอะไรไปพวกนี้
ก็เราจะไปทำฝนในเขตเขาถ้ามันอันนี้ได้เพื่อให้สร้างความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ช่วยลดในการเกิดไฟป่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืมคล้ายๆเป็นการป้องกัน
ครับ คือไปช่วยเขาอะครับพูดง่ายๆไปช่วยทำให้แต่เดิมไฟป่าซึ่งอากาศมันแห้งนี่มันติดง่ายถ้าเรามีความชุ่มชื้นเราทำฝนลงตกลงมาหน่อยมันก็ติดยากหน่อย
อ่า อ่า ครับ
ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง